พาพี่น้องเรามาดู การเลี้ยงหอยนะครับผมกำลังฝึกเลี้ยงหอยเนาะ ตัด ใบมะละกอมาให้เขากิน แล้วก็จะมี ไม้ไผ่ เพื่อให้เขาเกาะ หอยเชอรี่ พันธุ์พื้นบ้าน ก็มีไข่อยู่นะ กำลัง เริ่มไข่ นี่ ไข่ เขา นี่บ่อเพิ่งจะทำไปได้สักพักนี่แหละ นี่บ่อสำรองว่าจะ เอาไว้เพาะพันธุ์ แล้วก็จะมีแหนแดงพอดีสั่งซื้อ พี่สาวคนหนึ่ง เขาเลย ให้แหนแดงมาด้วย ลองมาปล่อยดู ต้นพริกพวกนี้เตรียมสำรองบ่อไว้ เป็นวง ยังไม่ลงตัว เพิ่งจะเริ่ม ตรงนี้เป็นปูนา ไปดักก็เลยได้มาก็เลยมาปล่อยดู อยู่ในนี้ประมาณ10คู่มั้งเขาจะอยู่ใน บ้องไม้ไผ่เนาะ ช่องรูไม้ไผ่ ลองดูทุกอย่างเลย นี่อยู่บน เอ้าตกใจ <laughs> ตกใจไปนู่นแล้ว หงายท้องเดี๋ยวจะขึ้นเองได้ นี่ก็อยู่ในช่องอิฐ ในรู พริกต้นนี้เป็น ปลูกมาน่าจะ ร่วม2 ปีแล้วมั้งต้นเขาใหญ่ แต่ก็ตัดแต่ง กิ่งออกแต่กิ่งใหม่ นี่เป็นกิ่งใหม่เขาแต่ลำต้นยังเป็นลำต้นเก่าแต่ดกมาก เพราะว่า ใส่ปุ๋ยขี้แพะ ที่เลี้ยงไว้ก็ไม่กี่ตัว ประมาณ10 กว่าตัว เลี้ยงแพะ นี่หอยเชอรี่ แซะไข่เข้ามา ในวงนี้ก็เป็น ที่เขาหล่นลงไปร่วงลงไป ก็มีอยู่นะ อยู่ในน้ำนู่นก็มี แล้วก็มี ในนี้ ตรงนี้เป็น2ชั้น นี่ผักชีใบเลื่อยก็ใส่ ขี้แพะด้วย ลองดูตัวนี้เป็นพริกชำ นี่ เอามาชำดู แต่เขาก็น่าจะติด ตัวนี้ออกดอก ต้นเล็กๆอ่ะ นี่ออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะ ตัดเอายอด มาเสียบ ไม่น่าจะตาย น่าจะติดอยู่ ลองดู ตามวิถีชีวิต คนบ้านๆเนาะ แหนแดงที่เหลือ ตัวนี้ยังไม่ได้เท พื้น มีปูนอยู่แต่ยังไม่มีทราย ตัวนี้ก็ยังไม่เท ตัวนี้ขังน้ำไว้เฉยๆ กะว่าจะ ให้เป็นบ่ออนุบาล ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ สำรอง บ่อไว้ จะเลี้ยง แล้วก็เอา สาหร่ายช้อนมาจากคลอง มาลงไว้ คือเตรียมทั้งอาหารของ หอยเนาะ กำลังฟักอยู่ที่ซื้อ พี่เข้ามา ซื้อมาลองเซิร์ฟๆนี่บ่อปู แต่เป็นปูยังไม่มีคู่ เป็นตัวผู้ ตัวผู้ นี่ เป็นตัวผู้ น้ำก็ไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันเปลี่ยนถ่ายง่าย ถ้ามันใส่เยอะมันเปลืองน้ำ เปลืองน้ำ ทีนี้ก็มี นี่ ปูนา แต่ว่าตัวใหญ่ เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลย เขาบังอายเขา โอเค แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณครับ